ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้อยู่ในเกมก็บอกกับแบบ Pet Simulator X ครับผม ซึ่งทำไมรู้สึกว่าทำไมผมฟาร์มตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคือหลังจากดูเวลาแล้วประมาณเที่ยงคืน 17 ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่นอนเลย <laughs> ทำไมไม่ฟาร์มพรุ่งนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยฟาร์มตั้งแต่พรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะ เราจะได้ฟาร์มต่อเนาะ ซึ่งแบบนี้ใน map Pet Simulator ไม่มีการอัปเดตขึ้นนะครับผมก็เลยเพิ่มมาก็คือเพชรคูณ3นั่นเองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นเพชรคูณ3นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะ คือตอนแรกคือเราตีไอ้ฟาร์มเพชรใช่ไหมก็เลยมันโดน nerf ไปซะก่อน แต่ตอนนี้มันเพิ่มคูณ3ขึ้นมาครับคูณ3เพชรก็เลยได้ง่ายขึ้นขนาดเนี้ย คือเราลองเข้าเซิร์ฟเราลองตีกล่องเพชรในเซิร์ฟ VIP แล้วอ่ะ ก็เลยว่าคือมันได้เยอะจริงๆอ้าวใจแอนเพเซนโผล่หมดแล้ว <laughs> ยังไม่ฟาร์มไม่จบเลย คือมันได้ gem ประมาณ 40,000 50,000 60,000 นี่แหละ เป็นอะไรที่เยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวลองฟาร์มเพชรให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปฟาร์ม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ gem แป๊บหนึ่ง ผมจะไม่ลืมนะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ 85,000 เยอะมาก คือเรานั่งตั้งนาน ครับ คือไอตกลงก็คือใจของขวัญกล่องยักษ์มันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ นะฮัลโหล บอย มีกล่องของขวัญยักษ์หรือเปล่าอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าอยู่ที่ไอ้ Winter เนี้ยก็โอเคเนาะเอ้ยใช่ด้วย <laughs> โอเค นะ ใช้สักเหรียญ โอเค มาเหมือนเดิมโอเค บัคแล้วก็ใส่สักเหรียญใหม่ ทึบ อันนี้ผมลองทริคแล้วครับ คือใครไม่ดูคลิปของช่องเขานะครับคือ2บัคบวกคูณ3เพชรเนี่ยมันได้เยอะมากไปกดที่ตัวไอได้เลยนะครับ ช่องนั่นก็คือคลิปของเขานั่นเองนะครับไม่ใช่คลิปเรานะไปดูได้ครับ นะคืออย่างที่เห็นก็คือเพชรเนี่ยมันได้ประมาณ 3,000 4,000 นี่แหละ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะ ประมาณตีประมาณ10คนเนี่ยคือมันน่าจะได้เยอะประมาณ 10,000 20,000 30,000 นี่แหละน่าจะได้เยอะ นะ แต่ว่าต้องถ้าเกิดเติม Pay to Win ไปอ่ะมันก็ได้เยอะเหมือนกันแหละนะ ตอนนี้ได้ประมาณ 7,000 นะบอย ไอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์แป๊บอยู่ กองเพชรอยู่ แป๊บหนึ่งอยู่ที่ Winter อ้าวคน แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค เสร็จแล้ว อ้าว พิมพ์ผิด <laughs> ดอเด็กมาจากไหนอ่ะ ต้องเป็นกอไก่สิ <laughs> พิมพ์ผิดไปหนึ่งที ที่กำลังจะพูดเลย <laughs> โอเค มีคนนึงมาแล้วนะครับผม มันได้ประมาณ 6,000 เองอ่ะ 5,000 เอง <laughs> มันได้เยอะอยู่อ่ะ ถ้าเกิดเล่นตอนเช้าอ่ะ คือคนอื่นเนี่ย คือมันมาเยอะอ่ะ มันจะได้เพชรประมาณอะไรวะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ ประมาณ 10,000 20,000 นี่แหละ มันน่าจะได้เยอะ เยอะขึ้นนี่แหละ แต่คือผมลองในเซิร์ฟฟรีแล้วอ่ะ มันก็ได้เยอะอยู่เนาะ ประมาณ 30,000 40,000 ก็แล้วกันเนาะ ไม่แน่ก็ 60,000 ขึ้นไปแหละ คือผมไปดูคลิปของเมรูชาไปอ่ะ คือมันได้ประมาณแสน <laughs> มันได้เยอะมากเลยอ่ะ คือถ้าใครไม่ดูคลิปของคลิปเมรูชาอ่ะ ไปกดที่ตัวไอได้เลยครับ เพราะว่าคือฟาร์มเองแหละ คือ account มีเยอะเนาะ เป็นของตัวเองเนาะ คือในเซิร์ฟเนี่ยเป็นคนแรกเลย คือน่าจะจำไม่ผิดอ่ะ คือประมาณ 25,000 ล้านเพชร <laughs> พระเจ้ายังเยอะ ของผมเนี่ยคือประมาณ 490 ล้านเองอ่ะ ใครจะไปฟาร์มได้ไหมเนี่ย เนี่ย คือถ้าเกิดอ่ะ คือรออัปเดตเนี้ย คือถ้ามีไอ้สัตว์เลี้ยงที่เป็นของเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาซื้อดูนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนะ โอเค คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะ อาจจะคลิปสั้นๆหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ดีกว่า ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม 69% เนี่ย ไปกดติดตามได้เลยครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม จะได้กำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว <laughs> ผมไปฟาร์มต่อนะ บ๊ายบาย